สนับสนุนโดยอาหารเช้าซีเรียลโดเน่มิลค์ ที่พอตหลอดบีบ
แค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉันเยาวันไหวที่มันยิ่งห้ามหยุดคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหวแค่ คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนจะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัวจะเพลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัยไปนานถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป No, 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 no. จะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัว จะเพลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัยไปนานถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป No, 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 no. ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกัน นถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป เฝ้าแต่คิดไปจริงจังให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป จะไม่พูดอะไรสักคำถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิม ที่แอบ รักเธอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โอ้วันนี้นอกจากต้อนรับน้องเอมไปแล้วต้อนรับแฟนคลับทุกคนนะจ๊
ค่ะ
นี่
ะ
เสียงดังมากเงียบเป็น
อ่า
เช้าเลย
พิเศษเลยค่ะวันนี้
กล้องอย่าไปถ่ายเยอะหนีงานมา
ไม่ที่เงียบไม่ใช่อะไรหนาว
อันนี้
หนาวแล้วก็เช้าด้วย
โอเค
เช้าด้วย
ค่ะ
เอมทักทายแฟนๆกันหน่อย
ใช่ค่ะ
สวัสดีนะคะ เอมสาธิดาค่ะ วันนี้ก็นำซิงเกิลที่ 3 มาฝากกันแล้วนะคะ จะบอกว่าได้มาร้องที่นี่ทุกเพลงเลยดีใจ
อืม จริง
นี
มากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ
่เราก็ดีใจเหมือนกัน
นะคะแต่รอบนี้เป็นแบบโปรเจกต์พิเศษใช่
ใช่ค่ะ
เออ
ไหม
โปรเจกต์นี้ชื่อว่า Love Status Project ค่ะ
อืม
เพลงรักที่ไม่รักจากค่าย True Fantasia นะคะ แล้วก็ I Am
อ่า
คือจริงๆแล้วค่ายเราเนี่ยมีเพลงเยอะมากที่คน
ค่ะ
จริง
หลายๆ คนอาจจะ คือนึกถึงมัน เช่นเพลงช้าไปไหมเธอพี่ผัดชา
อ่า ใช
หรือเพลงนี้นั่น่เองเพ่ลงไม่สนิทของน้องนนท์
ใช
The Voice คือทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้มันหายไปไหนไม่ได้ฟังนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเราเลยหยิบเพลงพวกนี้เพลงดัง
ค่ะ
อืม
ที่เคยเป็นประโยคฮิตใน
ค่ะ
Facebook ใน
เอาง่ายๆ
ติดหู
Twitter
ที่ร้อง
อะไร
ถูก
ได้
มา
ต้อง
อ่า
ค่ะ
เอามาร้องใหม่ในเวอร์ชัน
อืม
ค่ะ
ของ 2017 นักร้องรุ่นใหม่
อ่า
นี่เวอร์ชันเราเอง
ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ใช
ที่ผ่านมาก็มี
่
1991
ใช่ เป็น 3 หนุ่ม
ค่ะ
สามหนุ่ม
1991 มีน้องใบหม่อนมีพี่คับบี้
อ่า
แล้วก็เพลงที่ 4 เป็นเพลงของน้องเอมเอง
นี่แหละทำไมถึงไปเลือกเพลงนี้ของน้องนนทนนท์ไม่สนิท
คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันเพราะมาก ๆ อยู่แล้วค่ะด้วยเสียงของน้องนนท์ที่ตอนนั้นเป็นแชมป์
อ่า
The Voice มาร้อง
ค่
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงบอกรักเพื่อนสนิทของประเทศไทยไปแล้วอะ
ะ
อ่า
เนาะเป็นเพลงที่ใช้บอกรักเพื่อนสนิทตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าเป็น
ค่ะ
groove ด้วย groove มาน่าจะมาเต้นได้
แบบนี
อ่า
ใช
หรือ้ว่ามาจากประสบการณ์ตัวเองหรือเปล่
่
นั่นน่ะสิเราคิด
าเคย
เออ
ที่ว่าจะถามเลย
ไปแอบ
ที่เคยสนิทแล้วไม่สนิทหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ว่า
มันพูดยากนะเอ็มรู้สึกว่า
เป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
ความรักแบบนี้มันเกิดขึ้นพี่อาร์มไม่เคยรักแอบรักเพื่อนเหรอ
ก็เคยนะ
แบบสมัยเรียนแบบชอบเพื่อนสนิทตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว พี่ก็ตอบว่าเคยไม่ได้พี่เรียนสวนกุหลาบ ชายล้วน
เอาตายแล้ว
กำลังตกใจว่าพี่อาร์มเคยด้วยเหรอ
นึกว่าติดใจเล่ลับสลับร่างอยู่
เอาข้าวมาสมัยจุฬาก็มีบ้าง
แบบมันรู้สึกหวั่นไหวกับคนใกล้ตัวแล้ว
อืม
ค่ะ
สนิทกัน
รู้สึกว่าใช่แล้วมุมมองที่น้องนนท์ร้องเป็นมุมมองแบบเด็กหนุ่มวัยเรียนแต่รู้สึกว่ามันมีผู้หญิงที่แบบวัยทำงาน
อืม ที่เราแอบไปหลงรักใครสักคน
แอบลงเพื่อนในออฟฟิศไหมแบบรู้สึกดีแต่ว่าบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ่า เออ
รักแท้แท้ใกล้ชิดเนาะ
หยิบเพลงนี้มาใช
อืมก็แปล่ว่ามันเคยมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ใช
ค่ะก็ส่มัยที่ผ่านมามัธยมอะไรเงี้ยก็รู้สึกเฮ้ยเพื่อนคนนี้แบบเขาจะชอบเราไหมแต่แอบลุ้นแต่
อ่า แอบลุ้นแอบลุ้นแอบลุ้น
แล้วก็ปลื้มอยู่ในใจลึกๆทุกวัน
ว่าเพลง ถูกต้องถูกต้อง
แต่บอกไม่ได้เดี๋ยวกลัวจะกลายเป็นไม่สนิทกัน
เนาะ
ใช่เราพูดไปก็คงเสียเพื่อนคนนั้นไป
โอ้โหดีมากเลย
นี
ไปหยิบเพลงเขามาเห็นแล้วว่าเขาร้องแนวนี้เราเอากลับมาเป็นแบบ
อ่ะ
groove ซะหน่อยแต่มันต้องมีความกดดันสิเพราะว่าเพลงเขาฮิตมาแล้ว
ใช่
ใช
อะ
่
เราคุยกับน้องนนท์นะคะว่าแบบเอ้ยพี่จะเอาเพลงนี้มาร้องนะนนท์อะไรอย่างเงี้ยนนท์ก็แบบคุยกันว่าเอ้ยพี่เต็มที่เลยนะแล้วเขาก็ได้ฟังเขาบอกเฮ้ยมันแตกต่างดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
เออ
เพราะว่าด้วยมีพี่ชินมาเล่น MV ด้วยมา
อ่
นี่ไงเมื่อ
เป็นพระเอก
า
กี้เห็นเลย
มาเต้นด้วยกันมันก็ยิ่งทำให้
เออ
MV นี้ดูแบบมีสีสันมากขึ้นค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเมาส์ชินเห็นบอกว่ามีพี่แม็กซ์สลัน
เรา ค่ะ
มาคุมการร้องเพราะมัน groove กว่าเดิมอีก
จัดเต็มให้
ถูกต้อง
เป็นยังไงพี่แม็กซ์ดุไหม
เป็นไงคะ
นางมีแต่ดนตรีถูกไหม
พี่แม็กเราเป็นโปรดิวเซอร์ตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะก็จะค่อนข้างจะรู้ใจกันแล้วเพลงนี้ก็จะมากว้างๆก็คือมีแต่ดนตรีมาคือ
ค่ะ
อืม
พี่แท็บเนี่ยจะเป็นคน arrange ดนตรีแท็บ
อืม
พี่แท็บ
AF
AF นี่แหละ
ค่ะ
นั่นเองใช่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นคน
F
arrange ดนตรีมาก็ให้มาแต่ดนตรีเปล่าๆเลยค่ะ
จริงดิ
ให้เรามา create เอง
ใช่ ใช่ด้วย
จริงเหรอ
อ๋อ
ท่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ทำไมแท็บทำอย่างนี้แท็บขี้เกียจนะลูก
อ่ะ
แท็บมัวแต่ไปเดอะวอยซ์ใช่ไหมตอนนั้น
พี่แท็บก็แบบว่าส่งเพลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใจเย็น เออ
ค่ะ
พี่แม็กก็เลยบอกว่าเอองั้นพี่จะไม่ไกด์อะไรเราเลย
อ๋อ
อืม
ก็ดีนะก็ดี
อยากให้เราสื่ออารมณ์ของเราไป
ปล่อยให้เป็นเรา
แล้วเอ็มฟังตอนที่เอ็มไปถึงห้องอัดก็คือปกติ
เลย
ค่ะ
โปรดิวเซอร์จะส่งให้ฟังก่อนสักแบบ2
เออ
คืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เขาบอกอยากให้สด
อ่า สดๆ
อยากได้
โอ
เลย
feel จริง้
ที่เมื่อกี้มีออกเสียงบางอันมีหรือเปล่า
สุดยอด
ๆใช่มันก็เป็นแบบ
มาจากเราเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการร้องแบบ lay back คือจะช้ากว่าดนตรีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ค่ะพี่แม็กก็ให้โอกาสเราเต็มที่ในการแบบลองเลยเข้าไปห้องยัดเราไปในห้องอัดเปิด
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เพลง
เออ
เดี๋ยว
ฟังเพลงปั๊บร้องเลย
เราไปเลย
ใช่
ไม่พอนั่นคืออัดเสียง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
MV ก็เหมือนกันเจอชินปั๊บเข้าไปเต้นด้วย
อืม
เต้นเลย
กันเลย
ใช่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 
อันนี้สิเห็นบอกว่าไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย
เฮ้ย ไม่มี choreograph มาสอนเต้นอะไรนี้ก่อนเลยเหรอ
คือมีช่วยค่ะแต่ว่าเต้นคู่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เจอมันก็จะมีความแบบ
เออ
เขิน
เคอะเขินอะ
เออ
แบบ
โอ้
เอ้ยไม่รู้ว่า
เรายังไม่รู้จังหวะเขาเป็นยังไง
ค่ะ
ยังไงต้องใกล้กันแค่ไหน
นู่นนี่นั่น
อ่าใกล้ได้แค่ไหนด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความ
ค่ะ
ใกล้ได้แค่ไหน
ไหนจะอารมณ์เราอีกโอ้โหทุกอย่าง
คือก็จะมีพี่เขาช่วยดูท่าให้อะไรเงี้ย
เออ
เนาะ
แต่ว่าพี่ชินกับเอ็มก็จะคืออย่างบางท่าที่อยากจะให้คนไปดู MV เนี่ยค่ะคือจะเห็นเลยว่าเรา detail กับทุกทุกทุก detail
เหมือนกับคุณ
คือคำว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนเนี่ยแปลว่าสองคนนี้เขาใกล้ชิดกันเขาเป็นคนสนิทกันแสดงว่าเขาเต้นใกล้กันได้โดยที่
ค่ะ
แอบบอกความในใจไปในท่าเต้นแบบ
โอ้
อ๋อ
ยื่นมือแล้วเราจับมือแล้วเขา
มันดูเหมือนสื่อ
คือ
เอา
อารมณ์ประมาณนั้น
รู้สึกอ่ะรู้สึก
มือออก
ค่
เลย
ใช่
ะ
แต่จะทำไงให้มันได้แค่นี้จริงๆ
ใช่ อยาก
เนาะ
มันไม่ชินมากเลยกับเนี้ยเออ
สื่อไปในท่าเต้นให้คนรู้สึกด้วยว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันที่ผู้หญิงคนนี้มโนได้ทุกอย่างเพราะว่ามันสนิทกันแล้ว
ค่ะ โอ้ยละเอียดงานละเอียดมาก
อะไรแบบนี้ค่ะใช่ใช่ใช่
งานอินเลย
เลย
เอมดูชินตั้งแต่เด็กๆด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะพี่ชินเขาเรียกเป็นไอดอลยุคเต้น
ด้านการเต้น
แล้วพอมาเจอ
ตั้งแต่สมัยเด็ก
เต้นด้วยกันด้วย
ค่ะ
นี่เอาไปดูกันละกันในซิงเกิลนี้นะครับทาง YouTube ด้วย
ๆได้เลยได้เลยขอบคุณมากๆ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆถ้าใครชอบเพลงนี้ละครับสามารถโหลดได้หรือยัง
ค่ะ ได้แล้วนะคะดอกจัน 492 244 133 ค่ะจริงๆโดดได้ทั้งโปรเจกต์เลยเราจะให้คุณไปทั้งแพ็คเลย
ว้าว
เอ๊ะโหลดมันเลย
ค่ะโหลดได้เต็มๆเลยค่ะ
นะที่สำคัญไปดู MV ด้วยนะคะว่าถ้าเต้นดูแล้วมันแบบโอ้ยมันไม่สนิทนะ
บอกเลยนะ
ยังไงขอยักไหล่ให้ดูหน่อยสิสมมติ 1 2 3
ยังไงคะ
ได้
นี
แล้วเต้น่คู่พี่อาร์มหนูก็เกรงใจ
พี่เป็นชินสิพี่เป็นชินสิ
หนูก็ไม่กล้าเล่น
นั่นน่ะสิหนูอุตส่าห์อยาก
ใจเต้นคู่
ได้ค่ะ
เห็นพี่เป็นชินเออ
พี่จะให้เต้นกับน้องทิพย์
เอาล่ะ เดี๋ยวเต้นกันต่อในไลฟ์ Facebook วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้
ค่ะ
7:30 น.สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่สนิทครับส่งต่อกับ
ค่ะ
Lightning Talk จ้า
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ไม่สนิทใจ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธออยากบอกว่ารักเธอไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันแต่อย่างนั้น